พวกเจ้าก็จะไม่มีวันลืมชื่อของข้า ข้าคือเทพเจ้าวานอน ซุน หงอ คง
มาแล้วนะครับ เฮ้ย
ไปไหนก็ไป อย่ามายุ่งเราดิ
เฮ้ย จังหวะนี้ เดี๋ยวผมขอ จังหวะนี้เลย อีป้าข้างบ้านเด้ ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงแล้ว
ไม่ใช่ป่าเว้ยกูลุง
ไปแล้วจังหวะนี้ เฮ้ย เฮ้ยรู้แล้ว ทุกคนอีกแล้วอะครับทุกคน อืม
อยู่ไหนอยู่ไหน
ลุงน่าจะรู้
อืมเห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้
ทนไม่ได้ทนไม่ได้มันรับไม่ได้ มันรับไม่ได้ มานี่มานี่ไม่ต้องไปเก็บของไปไหนก็ไป บริ
วันนี้จุ๊บ แค่เก็บของครั้งเดียว ก็จะชนะเกมเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวจะกันแล้วจะกันแล้วจะกัน
มานี่
ไป เอา เอา ไปไปคุณลุงเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอแป๊บนึงคุณลุงคุณลุงผมจะออก
อืม
อืมคุณลุงนี่แสบดีนัก เจิมลิดแม่ คุณลุงใบ้ให้หน่อยว่า เออเชสอยู่ที่ไหนอะลุง
อยู่ที่เดิมที่เด็กที่แกมาหาเมื่อกี้
ทำไมผมไม่เห็นนะครับ
ลองดูดิ
ลุงนี่ทำให้แสบนัก
กินอาหารดิ อืม
<laughs> คุณลุงทำอะไรนี่เจอแล้วอ่ะ ผม เฮ้ยเฮ้ยลงลงลง
เฮ้ย ตาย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 แน่ตายแน่ตายแน่ เปิดไฟเล่นดีกว่าจิ๊บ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 สนุกจังสบาย
ไอ้ลุงโง่ ภาษาเสือไหม
ไปมึงพูดอะไรนะ ตบหัวควบเลย
ลุงลุงมันกวนจังวะ ช่วงนี้ลุงรู้สึกกวนๆนะทุกคนใช่ไหมใช่ไหมเออ
อืมไปไหนก็ไป
โอเคครับ ไปแล้ว
เอ้ย ไอเวนนั่น ไอเวนอะไร ไป
ครับ
ไปแล้วใช่ไหม
ขอโทษครับผมจะไม่ไปผมจะไม่ไปที่นั่นอีกแล้วครับน่ากลัวเกิน เมื่อกี้เจอ redstone ใช่ไหมโยนทิ้งเลย โยนทิ้งต่อหน้าลุงลุงลุงที่ผมโยน redstone ของลุงให้เนี่ย
เฮ้ย ไอ้มันโยนอะไรวะ รับไม่ได้เว้ย นั่งเปิดไฟเล่นข้างหน้าเครื่องบินก่อนดีกว่า
โอ้ยลุงโอ้ย โอ้ยลุง ลุงผมโดนเกงแวงอ่ะลุงโอ้ย
เอ้ยใครเป็น ป้าใครเป็นแล้ววะ เอ้ย
เฮ้ย เสียงอะไรวะ เดี๋ยวไปดูข้างดูข้างบนดีกว่าว่าลุงไปที่ไหนวะ เฮ้ยทุกคนได้หมดได้หมดแล้วทุกคน ทุกคนทุกคนชนะแล้ว คุณลุงก็สำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง Master Evolution ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
เย้โว้
และเอ่อเอ่อ map ที่สร้างจากนี้ก็คือพีคและก็แตงนั่นเองนะครับผู้พากย์ก็คือสองคนนี้เหมือนกันนะครับ ก็ถึงแม้จะสร้างสร้างไม่สวยแต่เราก็สร้างด้วยสุดฝีมือแต่ผมแต่ผมก็ชมด้วยออควาเรียมของ เรียมของผมด้วยนะครับนี่ครับ แล้วมา เดี๋ยว episode หน้าจะเป็นเครื่องบินเหมือนเดิมแต่แค่มันจะมีบ้านมากขึ้นนะครับทุกคน
เย้สวัสดีครับ เย้
นี่ครับ นี่ นี่แหละครับ ผมยังไม่ได้ค่อยมาดูวิวให้ทุกคนนะครับ นี่ คือสวยมากแต่แต่ภายหลังเนี่ยผมจะทำเป็นแบบที่เป็นประตูแอบแบบนี้ด้วยแล้วพรุ่งนี้อ่าพรุ่งนี้นะครับ ก็ครั้งก็ก็ ก็ขอประทานโทษ ประทานโทษด้วยนะครับทุกคน เพราะว่าผมก็เพิ่งทำ map เอ่อ Escape แบบนี้ครั้งแรกนะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง Master Evolution ที่เราด้วยร่วมมือกัน bye bye
บ๊ายบายครับ
จะต่อยต่อยลุงจังวะนี่จะต่อยลุง ต่อยเลย
進む君と止まって僕の縮まらない好きを何で埋めよう。まだ素直に言葉にできない。